ใช่ไหมอาจารย์บอกว่าไงถ้าเป็นแรงกระจายมันต้องคูณกับระยะถูกไหม ฮัลโหล
ค่ะ
ครับ
300ในนี้แรงกระจายทั้งโครงสร้างเนี่ย300ดังนั้นช่วงนี้มันก็จะต้องกระจายมันก็คือ300เหมือนกันใช่ปะ มันก็จะเป็น300คูณกับเท่าไหร่ระยะ ก็คือ1มันก็คือเท่ากับ300ใช่ปะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามันเป็นแรงกระจายอ่ะมันจะเป็นเส้นตรงแต่ว่ามันจะเฉียงลง ถูกไหม มันเฉียงลงมาเท่าไหร่อ่ะมันลงถูกปะ
ค่ะ
ลง300ใช่ไหม คูณระยะแล้วก็เท่ากับ300แสดงว่า
ค่ะ
มันลงถูกปะ
ถูก
จากของเดิมเรามีเท่าไหร่
1,375
แล้วมันลงมาอีกเท่าไหร่
ลงมาอีก300
แล้วจากนั้นมันเหลือเท่าไหร่
มันก็จะ
1,075
เหลือ
1,075
ตรงจุดนี้มันก็จะเหลือ1,075ใช่ปะที่จุดนี้ ทีนี้ที่จุด C เนี่ยมีแรงอะไรอีก เห็นเปล่า
ลง
ลง
700
ลงอีก700ดังนั้นเป็นเท่าไหร่อ่ะก็ตัวนี้ลบอีก700ใช่ปะเป็นเท่าไหร่
375
375
ใช่ มันจะลงมาอีก จึ๊บประมาณนี้แล้วกันนะตรงนี้ก็จะเป็น375ทีนี้จาก C ไป D C ไป D มีแรงกระจายอยู่ถูกเปล่า
ค่อยๆเฉียงลง
300
แรงกระจายมัน300แต่ระยะช่วงนี้มันเท่าไหร่
2
สอง
300คูณ2เป็นเท่าไหร่
6
600
600
แสดงว่าพอมันเป็นแรงกระจายอ่ะถ้าถือว่าเป็นเฉียงแรงมันจะเฉียงลงถูกปะ ทีนี้จาก375ลบกับเท่าไหร่600เป็นเท่าไหร่
ลบ
375ลบ 600อันนี้ทุกคนเริ่มเข้าใจยังอ่ะ
125 เข้าใจค่ะ
เข้าใจอาจารย์
พอมันเฉียงลงเราก็จะลงมาเส้นมันก็จะลงมาเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ ลบ
ลบ325
จุดนี้ก็จะเป็นเหลือลบ225อ่ะ แล้วอะไรอีก จุดนี้มีอะไรอีก
ลงไป
ที่จุด D อ่ะ
หนึ่งลบหนึ่ง
ลงมา 1,000ถูกปะ ก็จะ
ใช่
พอมันเริ่มที่จุดนี้เป็นอะไรอ่ะก็คือลบ225ลบอีก1,000ถูกปะมันลงอีก1,000อ่ะ
ก็จะเป็นลบ225ลบ1225
แล้วก็เขียนเส้นลงมาไม่รู้เห็นชัดไหมนะอาจารย์ใช้สีนี้ก็จะเป็น ลบ1225 แล้วอะไรอีก
แต่ค่อยๆเฉียงลงอีก
คน มันมีแรงกระจายอยู่300ใช่ไหมแต่ทีนี้300มันกระจายอยู่เท่าไหร่1 เมตร300คูณ 1ก็ได้300ถูกปะ
เท่ากับ
ซึ่งมันจะลงมาอีก300แสดงว่าพอเป็นแรงกระจายเส้นมันจะเฉียง ลงมาอีก300เป็นเท่าไหร่อ่ะ ก็ลบไปอีก 300ก็จะเป็นลบ1525ถูกไหม
หนึ่งห้าสอง
ที่จุดนี้พอที่จุด
ค่ะ
B จุดสุดท้ายมีแรงอะไรอีกเนี่ย
152
525
มันขึ้นถูกปะ
ค่ะ
ใช่
แสดงว่าเส้นมันก็ขึ้นมา เท่านี้ถูกไหมเพราะว่า1ลบ1525บวกไปอีกเท่านี้มันก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ0ถูกปะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้งงไหม
ไม่งง
ไม่ครับ
แสดงว่าจุดเนี้ยก็เป็น0เป็นไงก็สมดุลยัง
สมดุลแล้ว
ครับ
เนี่ยกราฟ shear มีแค่นี้เอง วาดแค่นี้เลย
เอ๊
เหลืออีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว อ่ะพอจะไปวาดกราฟโมเมนต์เราต้องทำไง หาพื้นที่ถูกไหม ก็คือหาพื้นที่ช่วงนี้ก่อน แต่ว่ามันเป็นรูปอะไรเนี่ยมันหายากปะทุกคน ฮัลโหลได้ยินไหม ช่วยกันหน่อยจะเสร็จแล้วนะ
นี่ครับ
รูปนี้มันคิดยากถูกปะเราก็ทำการแบ่งดิ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอันนึงสี่เหลี่ยมอันนึง งงปะเนี่ย
ไม่งงค่ะ
ไม่ครับ
อ่ะทีนี้อ่ะคิดดิได้เท่าไหร่ เอาสามเหลี่ยมก่อนละกันถ้าเป็นสามเหลี่ยมอะ ระยะจากตรงเนี้ยถึงนี่เป็นเท่าไหร่
300
ใช่ปะมันคือ300ใช่ไหมก็เอา ตัวนี้ลบกับตัวนี้ได้300 300ทีนี้พื้นที่สามเหลี่ยมคิดยังไงก็คือ1/2คูณฐานคูณสูงใช่ปะ อันนี้มันเป็นเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งร้อย
ด้านนี้ คือ1แล้วก็คูณกับด้านนี้ถูกไหม ก็ 300
ค่ะ ได้ 150
เป็นเท่าไหร่150แสดงว่าในนี้ ใช้สีอะไรดีวะ150และข้างล่างอ่ะสี่เหลี่ยมอ่ะ มันสูงเท่าไหร่เนี่ย
1075
คูณกับหนึ่งใช่ปะ
ค่ะ
มันก็เท่าเดิมถูกไหมก็คือ1075ทีนี้พื้นที่ทั้งหมดเราได้ยัง ก็เอาบวกกันถูกไหมสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมบวกกันใช่ปะมันก็จะได้รูปนี้แหละ เป็นเท่าไหร่อ่ะ
1225
ก็จะได้เป็น1225ถูกไหมพื้นที่อันนี้
ค่ะ
ทีนี้ พื้นที่อันนี้ล่ะ ทีนี้ทุกคนทำยังไง พื้นที่ด้านนี้ คิดยังไงสามเหลี่ยมอันนี้เราไม่รู้ระยะถูกเปล่า ว่าที่จุดเนี้ยมันตัดกันที่ระยะเท่าไหร่
ใช่ครับ
อันนี้ทุกคนงงเปล่า อันนี้เข้าใจป่ะจากที่มันเฉียงลงมามันตัดกันที่จุดศูนย์ถูกป่ะ
ค่ะ
เราไม่รู้ระยะถูกไหมว่า มันแบบแบ่งกันไปคนละเท่าไหร่ดังนั้นเราต้องหาระยะก่อน ทำการหาระยะก่อนว่าจากตรงนี้มองไม่เห็นอีก จากจุดนี้ถึง จุดที่มันตัดเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ระยะจากนี่ถึงนี่เท่าไหร่ หายังไงล่ะ วิธีหานะวิธีหาระยะอ่ะ ก็เอาด้านนี้ ระยะตรงเนี้ยที่เรามีอ่ะ ก็คือ375ใช่ไหมหารกับแรงกระจาย แรงกระจายของเราเท่าไหร่
300
หาร300เป็นเท่าไหร่
1.25
แสดงว่าเราได้ระยะและจากช่วงเนี้ย ช่วงนี้ถึงนี่ จะเป็น รอ1.25ใช่ปะ ใช่
ค่ะ
เมตร แล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งนี้ ก็เหมือนกันเอาตัวนี้ หารกับแรงกระจาย มันจะเป็นเท่าไหร่225อันนี้ไม่ต้องคิดเครื่องหมายก็ได้ หารกับแรงกระจายก็คือ300เราได้ระยะเท่าไหร่
0.75
0.75
0.75 เมตร อ่ะทุกคนข้อสังเกตเห็นป้าว่าทั้งโครงสร้างช่วง A ช่วง C ถึง D อ่ะมันเท่าไหร่ ระยะ C ถึง D
300 สอง
นี่หมายถึงระยะ C ถึง D มันคือ2 เมตรใช่ปะ
2 เมตร
และอันเนี้ยรวมกันได้2ไหม
ได้สองค่ะ
มันเออ
นี่วิธีระยะหาอย่างนี้นะก็คือเอาจุดของมันอะความสูงของจุดของมันอะหารกับแรงกระจายเดี๋ยวเขียนไว้ให้ แรงกระจาย ทีนี้เราก็หาพื้นที่ได้แล้ว ว่าพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ พื้นที่นี้ สามเหลี่ยม เป็นไงอะก็คือ1/2
สามสิบสี่
คูณหาร
จุด
ก็เป็น1/2คูณกับ375ถูกไหมแล้วก็คูณกับเท่าไหร่เนี่ย
1.25
1 เป็นเท่าไหร่
234.37
234.375เอา3ตำแหน่งก็ได้ และอีกตัวหนึ่งได้เท่าไหร่ สามเหลี่ยมฝั่งนี้ พื้นที่ ก็คือ1/2คูณกับลบ225คูณกับ 0.75
-84.375
ลบ84.375อันนี้ทุกคนพอดูออกใช่ไหมว่าพอมันเป็น พอมันเริ่มมาใต้ศูนย์อะมันก็ในส่วนเนี้ยมันจะเป็นศูนย์เลยค่าเป็นศูนย์ถูกปะ
ค่ะ
ด้านบนศูนย์นะค่ามันจะเป็นบวกแต่พอหลังลงมาจากศูนย์อะวาดกราฟลงมาก็คือค่ามันจะเป็นลบหมดเลย ทีนี้พื้นที่นี้อะหาไงพื้นที่ตัวต่อมา พื้นที่นี้
ทำเหมือนกัน
ก็ทำเหมือนรูปแรกถูกไหม มันมีเฉียงอยู่เราก็แบ่งก่อน
ใช่
ก็จะได้คิดง่าย เป็นเท่าไหร่ล่ะเนี่ย อันนี้เหลือเท่าไหร่ระยะนี้ ก็คือเอาลบกันถูกปะเอาสองตัวนี้ลบกันคนอื่นยังฟังอยู่ปะเนี่ยเข้าใจไหม
ได้อยู่ค่ะ
ฟังอยู่ครับ
ถูกค่ะ
อันนี้มันต่างกันเท่าไหร่300ใช่ปะช่วงนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าพื้นที่ในนี้เท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่เห็นระยะ
คือ ระยะเป็น1
150
อันนี้คนอื่นทันไหมเนี่ย แสดงว่าระยะในนี้ก็เป็น150อ่ะแล้วอันนี้อ่ะ พื้นที่ด้านนี้อ่ะ เป็นเท่าไหร่
1225
เอ้ยมันต้องเป็นลบดีถูกปะ อันนี้มันต้องเป็นลบถูกไหมเพราะว่ามันเป็นข้างล่าง ก็จะเป็นลบ1225ใช่ปะ
ค่ะ
คูณ1ก็จะเป็นได้ลบ1225ทีนี้บวกกัน สองรูปบวกกันเราก็จะได้พื้นที่ทั้งหมดของอันนี้ ลบ1
-1375
อ่ะแสดงว่า1375คือพื้นที่ของรูปนี้ทั้งหมด อันนี้มีใครไม่ทันไหม
ทันครับ
ทีนี้พอเราได้พื้นที่ตรงนี้มาเราก็สามารถหา กราฟ bending moment ได้ ใช้สีเขียว สีอะไรดีสีเขียวก็ได้อะ ที่จุดเราเริ่มที่จุดศูนย์ใช่ไหมก็คือจุด A ระยะ ที่เป็นศูนย์ เป็นเท่าไหร่เนี่ย ทุกคนดูจากรูปนะความชันมันเป็นยังไง
เฉียงลง
ความชันการที่มันเฉียงลงก็คือจากค่ามากมาน้อยลงใช่ปะแสดงว่าความชันมันน้อยลง
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ครับ
นี่อาจารย์เขียนไปแล้วว่าถ้าเป็นเห็นไหมเนี่ยเล็กไปปะ จากสไลด์เห็นปะ
เห็นครับ
ถ้าความชันลดลง
เห็นครับ
มันก็จะมีกราฟในลักษณะแค่สองอย่างนี้ถูกปะก็คือเนี่ยซ้ายขวาแบบนี้
ครับ
เข้าใจไหมแต่ว่าค่าอันนี้มันเป็นอะไร มันเป็นบวกใช่ปะ
ค่ะ
แสดงว่าเราก็ต้องวาดจากศูนย์วาดขึ้นมาเป็นโค้งแบบนี้ถูกปะ งงไหม มันก็จะได้แบบนี้ใช่ปะ โค้งลักษณะนี้ อันนี้งงปะเนี่ย งงปะ ฮัลโหล
ไม่งงค่ะ
ความชันลดลงมันจะได้กราฟคว่ำ ทีนี้ตัวต่อมาเป็นอะไร
ค่ะ
อ้อทุกคนลืม เห็นปะพอมันมีจุดตัดอะเราจะวาดเส้นมาอีกเส้นหนึ่งนะเนี่ยที่มันมีจุดตัดตรงเนี้ย เราจะวาดเส้นมาอีกเส้นหนึ่งวาดเพิ่มเข้ามา ทีนี้เป็นอะไรอีก ความชันทำไมอีก
ความชันลดลง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับมาเส้นแรกก่อน เส้นแรกเป็นเท่าไหร่
หนึ่งสองสองห้า
นี่ใช่เปล่า ก็คือ1225ตัวต่อมาอีกเท่าไหร่ เส้นความชันมันลดลงใช่ปะแสดงว่ามันก็เป็นกราฟโค้งขึ้นอย่างนี้อีกรอบหนึ่งงงปะ
ไม่ครับ
ทีนี้ค่าในนี้มันเท่าไหร่ เห็นปะ234.375ใช่ไหม ซึ่งพอมันเป็นค่านี้เราก็เอาไปบวกกับค่าเดิม ก็คือ1225บวก234.375เป็นเท่าไหร่
เป็น1459
1459.375และทีนี้มันเป็นไง เป็นไงอีก ความชันลดลงอีกถูกไหม
ก็นอน
อันนี้ดูออกไหมว่าความชันมันลดลง
ก็นอน
ดูว่าครับ
ก็คือศูนย์มันลดลงมาถึงลบ ก็คือค่ามันน้อยลงถูกไหม
ใช่
แสดงว่า
น่าจะ
ความชันลดลง และทีนี้ค่าใต้พื้นที่ใต้กราฟมันเป็นอะไร ค่ามันเป็นลบใช่ปะ
โดนอะ
อืม
ตอนนี้เรื่อยๆตอนนี้เลย
อะไรนะ อะไรนะ
ตอนนี้เลยอย่า
อะไร อย่าตืออายท้องให้หงายนะ
ฮัลโหลได้ยินไหมทุกคน
ได้ยินค่ะ
เมื่อกี้ความชันลดลง เอามาดูความชันลดลงก็จะมี และค่ามันเป็นลบใช่ปะค่าพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ค่าเป็นลบเห็นปะมันได้ลบ84แสดงว่ากราฟมันก็จะวาดลงมาแบบนี้
ไอ้
เก็ตไหม
ครับ
ก็คือจาก
นอนแล้ว
1,459เนี่ย ลบกับลบ84.375ได้เท่าไหร่
คนอยู่ข้างหูแล้วมันนอนไม่หลับ
อืม
อาจารย์พูดแต่หนูไม่ได้ยินหนูได้ยินแต่เสียงเพื่อน
ก็คือลบ459ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินค่ะอาจารย์ ทำไมอาจารย์เงียบไปอ่ะ
ก็คือไม่รู้ไงว่าเสียงมันหมดไปหรือยัง ก็คือลบ459ลบกับเท่าไหร่เนี่ย เห็นปะในรูป ลบ84.375ใช่ปะ มันได้เท่าไหร่ 1459.375ลบ84.375ฮัลโหล ได้เท่าไหร่เอ่ย ไม่มีคนตอบ ได้เท่าไหร่
จารย์หนูลืมเปิดไมค์
<laughs>
-1543.75
ไม่ใช่สิ ปาร์ตี้ต้องเอาค่านี้ มาเป็นบวกอยู่ใช่ปะ
ไปลบ
ลบกับค่านี้
อ๋อหนูติดลบข้างหน้าอาจารย์โทษที
ไม่ต้องไอ้นี่นะ ก็คือกดตามเครื่องหมายไปเลย เครื่องหมายที่มันอยู่ข้างหน้า ก็แสดงว่าเป็น104 เอ้ย 1459ใช่ไหม ลบ84.375ได้เท่าไหร่
ได้1375
เดี๋ยวขอเขียนก่อน แสดงว่าเส้นมันก็จะเป็นความชันลดลง มันจะเป็นกราฟโค้งลงมาเท่านี้ มันจะอยู่ประมาณเนี้ย มันต้องอยู่สูงกว่าค่านี้ถูกปะ มันจะได้10375อ่ะ เขียนอย่างนี้แหละ ทีนี้ตัวต่อมาเป็นไงอีกเนี่ย ความชันลดลงอีกแล้ว ใช่ปะ แต่ว่าค่าเป็นลบ ถูกไหม ก็คือจากเดิมเท่าไหร่ 1375 ลบกับ 1375 อีกเหมือนเดิม
ก็เท่ากับศูนย์
เท่ากับ0เนี่ยเสร็จแล้ว กราฟเป็นแบบนี้ งงไหมทุกคน
ไม่งงค่ะ
ไม่จ้า
ถ้าบอกว่าไม่งงแสดงว่าทำการบ้านกันถูกเนาะ
อืม
ถ้างั้นสิ่งที่บอกว่าเข้าใจก็คือโกหกกันสิ
เข้าใจนะ ก็ได้อาจารย์อย่าให้ยากเกิน
ให้ได้แต่อย่าเยอะอาจารย์
อาจารย์ให้ได้แต่อย่ายาก
อะไรนะ ข้อเดียว สองข้อประมาณนี้
ข้อเดียว
ขอจบประมาณนี้นะอาจารย์
ข้อเดียวน้อย <laughs> ทีนี้จากกราฟเราจะรู้อะไรล่ะ เราก็จะรู้ค่า แรงเฉือนสูงสุดกับแรงดัด โมเมนต์ดัดสูงสุดใช่ปะ อ่ะ ดูจาก กราฟ shear ค่าสูงสุดเป็นเท่าไหร่ ค่า shear สูงสุดได้เท่าไหร่
1375
ใช่เหรอ นี่ไง
1525
นะคืออะไร งงเหรอ
1525อาจารย์
เมื่อกี้มีคนฮะคืออะไรอ่ะ เนี่ยเราก็จะรู้ว่า V max อ่ะเนี่ยคือ V max แล้วถ้าเป็น M max อ่ะ ได้เท่าไหร่ ดูจากกราฟ ก็ค่านี้ใช่ปะ
หนึ่งสอง
1459ใช่ไหม อันเนี้ยจะเป็นค่า moment max เราจะรู้ได้จากกราฟที่เราเขียนเนี่ยแหละ มีใครไม่เข้าใจไหม อันนี้ คือบอกเลยนะว่าหลังจากเนี้ย จะต้องวาดกราฟตลอด คือบทหลังจากเนี้ย มันมีให้วาดกราฟแบบเนี้ยตลอด คือถ้าวันนี้ไม่ได้ก็คือทำต่อไปก็คือไม่ได้แล้วนะ มีใครงงตรงไหนไหม
ไม่งงค่ะ
หนูไม่งงอ่ะ
หนูก็ไม่งง
โอเค คือวันนี้เราก็เรียนแค่นี้กันก่อนพอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อเรื่องนี้ซ้ำอีกที ซึ่งอาจารย์เตรียมโจทย์ไว้แล้ว ก็คือจะเป็นรูปแบบนี้ สามเหลี่ยมแบบเฉียงๆคือเรายังไม่เคยแบบลองเรียนที่เป็นสามเหลี่ยมเฉียงๆเลยใช่ปะตั้งแต่เรียนมา
ครับ
ซึ่งมันก็จะยากขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะสอนดีไหม มันยากไป เนี่ย ครั้งต่อไปเราก็จะมาเรียนเพิ่ม วันนี้ก็แค่นี้ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ถามได้เลย